สวัสดีครับวัน
สวัสดีค่ะ
นี้มาพบกับช่องพีกะพั้นแฟมิลี่กันอีกแล้วนะคะ
แฟมิลี่นะคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันลูก
แล้ววันนี้เราจะมาทำเปลี่ยนกระถา
เปลี่ยนกระถางต้นถุงเงินถุงทอง
ง ทอง
ทอง
ซึ่งต้นใหญ่
มากเลยนะคะ
ใหญ่แล้ว ใหญ่คือเกินกระถาง เดี๋ยวเราต้องมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันเลย
เปิด
นะ
นี่นะคะ
นี่นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาอะไรลูก ขุยมะพร้าวโรยรองพื้นก่อนเนาะ
ขุยมะพร้าว ค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ลง
เดี๋ยวเอาดินใส่
ดิน
ดินเราผสมไปแล้ว พันตักดินใส่เลยลูก ตักดินใส่
นี่เลยนะคะผสม
พันตักดินเลย ดินเราผสมอะไรมั่งลูก
ผสม
มีขุยมะพร้าว แล้วก็มีขี้วัว
ขี้วัว
แล้วก็ดินก้ามปู ใส่มา น้องดู พอสักครึ่งหนึ่งใส่ประมาณครึ่ง
ครึ่ง
กระถางนะคะเดี๋ยวเราจะมาเอา ต้นน้องพี่เอาไอ้นี่มา เอากรรไกรมาให้แม่สิลูก ตัดไอ้นี่ใบ
แม่คะกรรไกรอยู่ไหนอะ
กิ่งนี้มันหัก ใบนี้หักก็เลยตัดทิ้งไปเลย ทิ้งเลย นะเดี๋ยวเรามาเอา นี่ออก หรือเปล่า ต้องเคาะ
ดีนะคะ
บะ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 
ข้างๆน้องพันเดี๋ยวอันนี้ถึกหน่อยเดี๋ยวเคาะข้างๆให้มัน
บะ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 
เนี่ยครับเคาะเลยนะครับแบบนี้เลย
เคาะดินเลย ให้มันคอน เคาะก่อน
เคาะแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ให้ต้นมันหลุด
ไปช่วยกันขอสี
คนนี้
เดี๋ยวมานะคะ
นี่นะครับทำแบบนี้เลย
พี่จับกระถางไว้ให้แม่
ระวังนะ
โอ้รากเต็มเลย ชึบ ดูสิเขาบอกว่ามันจะมีไข่ หาไข่
เรามาดูกันเลย
ดูสิมีไข่ไหม
นี่นะครับ
หาไข่หาไข่
ไข่กินเหรอ
ไข่คือลูกของ
ต้นไม้
ต้นไม้เนี่ยจะเอาไปเพาะ
เฮ้ย
นี่เลยนะคะ
ดูสิเจอไหมเจอไข่ไหม
อุ้ยเจอไส้เดือนด้วยนะครับเจอไส้เดือนแทนไข่
เจอไหมเจอไข่ไหม
จักรจี้
ว้าย
เดี๋ยวจับขึ้นก่อน ไปสิ
นี่นะ
เดี๋ยวจับ
อ่ะพันจับไว้ให้ดีๆดูก่อน มีไข่ รากเยอะเลยมีไข่ป่ะ
อะไรขาวๆเนี่ย
ไหน
หลักเปล่า
นี่แหละ
เนี่ย
อ๋อนี่แหละเดี๋ยวมันจะแตกเป็นหน่อนี่บางทีมาดูใกล้ๆเนี่ย
เจอไข่แล้วครับ
ไม่เจอไข่หรอกลูก
เจนอ
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเขาจะเป็นหน่อเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย
อยู่ตรงนี้
นะครับทุกคนเห็นไหม
นี่ เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมคะเนี่ยอ่ะ
แต่ไม่มีไข่
ไม่มีไข่
ไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยเราก็ยังเจอหน่อนะครับ
หาไข่ไม่เจอ นี่หน่อนี่เดี๋ยวต่อไปก็จะได้ออก
ใหญ่
เดี๋ยวนะคะ
น้องพี่เอาพันเอาถือต้นก่อนเดี๋ยวจะเอาเบาๆ เดี๋ยวเอาดินใหม่ดินเก่าเราไม่เอา
เลยนะครับ
ตอนนี้ ตอนนอนน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ ดีมิวไรกริติด
อ่ะเอาพันเอา
นี่เลยนะคะ
ลงมาลูกเอาลงมาพันเอาลงมาในกระถางเดี๋ยวจะเอา
นี่นะ
พันตักดินใส่ลูก
ตักดิน
นี่เลย ทุกคนเห็นไหมครับ
นุ่นไงลูก
นี่เลยนะคะ
ดินใส่ลูก เอาต้นไว้กลางๆ
พอยัง
อีก ใส่อีก เอาน้องพันจับเดี๋ยวยายใส่เอง
อันนี้ไม่กล้องเลยนะคะ นะคะ
โอ้ยอูอีอีโออีอะอะอะอีอีอืออีอะ
นี่นะคะพันออกกล้องแล้วนะคะ
พันมาแล้วนะจ๊ะจากที่ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
นะคะ
เที่ยวมาธรรมชาติเหรอ มันเห็นใน TikTok อะคนรักธรรมชาติ
ตอนนี้เราก็ได้ทำ
การ
ย้ายออกมาแล้วนะคะ
ปลูกเสร็จหรือยัง
ปลูกเสร็จแล้วค่ะ
ปลูกเสร็จแล้วรดน้ำหรือยังน้องพีไปเอาน้ำมารดก่อน เอาน้ำมารดก่อนเร็ว น้องพันตักน้ำมา
ตักน้ำเลยนะคะ
ตักน้ำมารดก่อนเร็ว ตักน้ำมารดลูกรด โอเค
ได้เยอะไม่ได้นะคะ
เอาอีกแก้วหนึ่ง เดี๋ยวมาเทียบความสูงกันสิระหว่าง คนกับต้นไม้ดูสิใครจะสูงกว่ากันเร็ว น้องพีมาน้องพันมา ยืน หนึ่งสองสาม ยืนตรงๆสิใครสูงกว่า โอ้ต้นไม้เกือบสูงเท่าคนแล้ว
สงสัยเดือนหน้าน่าจะโตเท่าแล้วนะคะ สำหรับคลิป
นี้แม่ปลูกไว้ตั้งแต่วันที่1 สิงหาคม ได้กี่เดือนละ3 เดือนกว่ายังไม่4 เดือนโตเร็วมากเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้
เรียน ฝาก กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ
อย่า ลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ